ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอีกเทื่อหนึ่งครับผมนะครับ เป็นควายผู้ใดนั่นไปขอพ้อกับเจ้าของควายไปเลยครับนะครับ พี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดี ผ่านสื่อจักหน่อยครับผม แนะนำผ่านสื่อจักหน่อยนะครับ อยู่บ้านใดครับผม
อยู่หนองแวงครับ
อำเภอใดพี่
อำเภอภูเขียวครับ
อำเภอภูเขียว ชัยภูมิเฮานี่เนาะ
ครับ ครับ
บ่ ลาวเป็นนายฮ้อยครับผมนะครับ เลี้ยงควายก็หลาย ฟาร์มควายลาวครับผมนะครับ ควายแม่สาวน้อยบ่พี่นี่
ครับ
ควายแม่สาวน้อย ความสูงครับผม ความสูงเท่าใดฮะ
สูง 132 33 ครับ
สูง 132 33
ครับ
สถานะของเขาเด้พี่อยู่นี่
หน้าเขากาทับแล้วครับ ทับปังแปดริ้วไว้
ทับปังแปดริ้ว มีเอกสารยืนยันบ่ครับ
ก็มีครับ
มีแต่อยู่บ้านบ่
บ้านครับ
อยู่บ้านเด้อครับเด้อ เอกสารก็มีพร้อมอยู่แล้วครับผมนะครับ ถ้าเอฟซีผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถมาหาอ้ายชายลาวได้ครับผมนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยววิทย์ภูเขียวก็ให้เบิ่งเล็บนะครับ
ครับ
เบิ่งเล็บเบิ่งหยังดีเบิดทุกอย่างครับผม หน้าเขาครับผมนะครับ หน้าเขาก็ดีครับผมนะครับ เป็นควายแม่สาวน้อย เราผสมไว้แล้วปังแปดริ้ว เราว่าเอกสารครบครับผมนะครับ ขาทกหางดอกมีบ่พี่
บ่ครับ บ่มีหยังครับ
ขาทกหางดอกบ่มีครับผม นมสี่เต้าบ่
สี่เต้าครับ
นมสี่เต้าเพิ่นว่านะครับ นมสี่เต้า ท้ายดีนะครับ ท้ายดี ท้ายเต็มนะครับ เบิ่งแผ่นหลังครับผมนะครับ เบิ่งแผ่นหลัง ท้ายดี ท้ายเต็ม ขาทกหางดอกบ่มี เราว่า
ครับ รับประกัน
เรารับประกันนะครับ พร้อมทับปังแปดริ้ว ไว้ได้จักเดือนแล้วพี่
ได้ 2 เดือนครับ
2 เดือนแล้วเด้อครับเด้อ ใกล้สิได้ตรวจท้องแล้วครับผมนะครับ
ครับ
ใกล้จะได้ตรวจท้องแล้วอ่ะนะครับ เว้ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิถามอ้ายชายลาวว่านะครับ ลาวสิอยากได้หลายปานใดครับผมนะครับ อ่ะ ควายตัวนี้พี่ สิว่าหลายปานใดครับผม
ผมว่าสิเอา 67 ครับ
67 นี่ ราคานี่ก็สามารถต่อรองได้บ่ คือจั่งใดเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเบิ่งกันนะ
ได้เท่านั้นครับ ได้ราคานั้น
โอ้
ค่าให้ค่าน้ำมันแหน่อยู่น้อยอยู่
คือเฮาบ่ได้บวกค่ารถ
ครับ
ราคานี่คือราคาขาย
ครับ ราคาขายครับ
ถ้าผู้ใดมักจั่งใดก็มาคุยกันอยู่หน้าคอกก็ได้
ครับ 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 แม่นครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เอานะครับ
ครับ
ตามที่อ้ายลาวว่าเด้อครับเด้อนะครับ
แข้งขาใหญ่ดีครับ
แข้งขาใหญ่ดีครับผมนะครับ สำหรับควายตัวนี้แข้งขาใหญ่ดีครับผม
ทึบดีครับ แข้งขาครับ แน่นอนเลย
เล็บดี แข้งขาใหญ่ดีนะครับ
ครับ
อุดมทัศนีควายไทยเฮาก็มีนะครับ มีนะครับ ควายสายพัฒนามาแล้วครับผมนะครับ เอา ขอเบอร์พี่
080 ครับ
080
557
557
4029
4029
ครับผม
ชื่อหยังครับผม
ชื่อทุยครับ
ชื่อทุยนะครับเด้อ นะครับ ชื่อทุยนะครับ
ครับ
สามารถติดต่ออ้ายชายได้ครับผมนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ
เอาเข้ามาเลยพี่
อ่ะ เอามา เอามา มา เออ มา